สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศในสวนนะคะ วันนี้เรารดน้ำวันสิ้นปีนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงมาอีกแล้วล่ะค่ะ พอเย็นนะคะ ก็จะมีลมแล้วก็ อ่า อากาศ ก็แห้งนะคะ ก็กล้วยไม้ก็แห้ง เราช่วงนี้เราต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ยิ่งอากาศหนาวๆงี้อากาศแห้ง นะคะ ต้นไม้ก็ แห้งขาดน้ำที่ปลูกก็แห้งด้วยนะคะ ก็ต้องรดน้ำ แล้วก็เมื่อวานเราได้ใส่ปุ๋ยบำรุงกล้วยไม้ไปด้วยนะคะ พร้อมกับยา กันต้นเน่านะคะ นี่บรรยากาศในสวนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มบานอีกแล้วค่ะ เห็นเช้าๆอากาศหนาวเย็นอย่างนี้นะคะ ตอนกลางวันก็อากาศร้อนมากเลยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็กล้วยไม้ก็ราคา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เราปลูกกล้วยไม้บอมโจแดงทั้งสวนนะคะ ก็มีเพื่อนๆแนะนำว่าให้ลดอัตราการเสี่ยง ในการปลูกกล้วยไม้ก็คือให้เราปลูกหลายๆพันธุ์ในสวนเดียวกันนะคะ ก็ ก็คิดอยู่นะ ก็ปรึกษาเพื่อนๆดูที่ทำสวนกล้วยไม้ด้วยกัน ก็จะมีเพื่อนสนิทที่ทำสวนกล้วยไม้อยู่หลายคนนะคะ ตอนสมัยเรียนมัธยมปลาย ก็คุยกันแล้วก็ อืม ตกลง ก็คงจะต้องเป็นพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนก็แนะนำให้ปลูกอย่างอื่น แต่ว่าพอมาคุยปัญหาแลกเปลี่ยนกันแล้วเนี่ย ก็การปลูกพันธุ์อื่นก็จะมีปัญหาหลายอย่าง อย่างจริตของต้นไม้นะคะ อันนี้เรียกว่าจริตนะคะ ก็ไม่เหมือนกัน กล้วยไม้แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการดูแลรักษาก็แตกต่างกัน อย่างโจแดงเนี่ยเราเคยทำประจำอยู่แล้ว นะคะ ก็คุยกับเพื่อนอย่างกล้วยไม้พันธุ์ขาว นะคะ สีขาวก็จะต้นสูงใหญ่ออกดอกดี ราคานะคะ ราคาไม้นอกเนี่ยก็จะค่อนข้างแพง แต่ว่าช่วงถูกก็ถูกมาก ช่วงถูกเนี่ยไม้ตลาดขายไม่ได้เลยนะคะ ต้องตัดทิ้ง อย่างพันธุ์โจแดงเนี่ยจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนขายได้แน่นอนค่ะ ก็การดูแลก็จะยุ่งยากมากกว่าพันธุ์โจแดงนะคะ ไปศึกษามาแล้วนะคะ อย่างเช่นการใส่ปุ๋ย โจแดงเนี่ย จะใส่ห้า อ่า ห้า ตุ่มละห้าโลคือห้าสิบปี๊บ ที่บ้านใช้ในอัตรานี้นะคะ ส่วนไม้ขาวเนี่ยต้องไม่สูงกว่า สามโลต่อหนึ่งครั้ง ไม้ขาวเนี่ยจะต้องใส่แบบ ใส่น้อยๆแล้วใส่บ่อยๆนะคะ ใส่หน้าสูงไม่ได้เลยต่อยอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนเนาะ แล้วก็ ต้นทุนก็แตกต่างกันนะคะ ไม้ขาวเนี่ยเราจะต้องฉีดยาบ่อยมาก บ่อยกว่าไม้บอมแน่นอนเลยค่ะ และยิ่งส่งนอกนี่สเปคต้องได้ การดูแลต้องเยี่ยมนะคะ เพราะไม้ขาวเนี่ยเขาเป็นอะไรที่โรคราเข้าง่ายมาก เจอน้ำค้างก็จะเป็น อ่า ตรงนี้จะเป็นสีดำ เป็นราสีดำ นะคะ เคยปลูกแล้วต้องถึงขั้นล้างกันเลยนะ เวลาส่งนอกอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ช่อต้องยาว สเปคต้องได้ ต้องฉีดยาบ่อยมาก เอ่อ ไม้ขาวเนี่ยจะประมาณ สี่ วันฉีดนะ อย่างบอมอย่างเงี้ย เจ็ดวัน แปด วันก็ยังทนได้นะคะ ยังอยู่ได้ อย่างที่บ้านเนี่ย เรายิ่งเราไม่ได้ส่งไม้นอก สเปคเราก็ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็พยายามไม่ให้โรคระบาดนะ เพราะโรคระบาดดอกไม้เราก็จะไม่สวย ของเราถึงจะเราจะไม่ส่งออกนอกนะ เราขายตลาดเราก็สเปคเราต้องสวย ไม้เราสวย ไม้เราเป็นไม้เกรดไม้นอกนะคะ พรีเมียมนะคะ ราคาก็จะเรียกได้ราคาดี อย่างตอนนี้ ที่เห็นเต็มร้าวนี่ มีคน อยากตัด แต่เราไม่ตัดนะคะ เพราะช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนเข้ามาแล้ว เหลืออีกไม่ ไม่ถึงเดือนแล้ว ถ้าเราตัดหมดตรุษจีนเราไม่มีให้ลูกค้าแน่นอน เพราะเรามีลูกค้าอยู่หลายเจ้านะคะ ตรุษจีนเขาก็ต้องใช้เยอะ ก็ต้องเก็บไว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ อย่างอันนี้พูดถึงไม้ขาว ถ้าเราเปลี่ยนปลูกใหม่นะ เราก็ต้องซื้อพันธุ์ นะคะ ซื้อพันธุ์แล้วก็เราก็ต้องมาศึกษาการเลี้ยงดูอย่างไม้ขาวเนี่ย เราจะปลูก ปนกับบอมแดงเนี่ย เราต้องปลูกเป็นล็อกต่างหาก เพราะเวลาใส่ปุ๋ยฉีดยาไม่ตรงกันนะคะ แล้วยิ่งฉีดยาตรงนี้ฉีดตรงนี้ไม่ฉีด แมลงเหมือนก็จะไล่ให้เขาอะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ส่วนพันธุ์มอคคาร่าก็บ้านเพื่อนก็ปลูกอะค่ะ ก็ศึกษามาเหมือนกัน มอคคาร่าเนี่ยเพื่อนบอกว่า อย่าปลูกเลย ไม่ไหวหรอก ถ้ามาปลูกในสวนเดียวกันเนี่ย มอคคาร่าเนี่ยจริงๆเขาไม่ต้องฉีดยาบ่อยนะ สิบห้าวันฉีดที ถ้าเราปลูกในสวนเดียวกัน ถึงจะอยู่กันคนละขัดนะ แต่ว่าอยู่ในแปลงเดียวกัน มันไม่ได้หรอกที่เราจะไม่ต้องฉีดยา เพราะว่าเราฉีดตรงนี้ มอคคาร่าอยู่ติดกัน แล้วมอคคาร่าไม่ฉีด แมลงที่เราฉีดมันก็ตามไปถึงมอคคาร่า อันนี้คือประสบการณ์จากเพื่อนนะคะ ที่เขาคุยกัน เพื่อนเขาก็ปลูกมอคคาร่า ปลูกหวายอยู่ในที่เดียวกัน เขาบอก ก็ต้องฉีดพร้อมๆกันแหละ ถ้าไม่ฉีด แมลงก็จะไล่ไปนะคะ ดังนั้นการปลูกมอคคาร่ากับการปลูกหวายเนี่ย ควรจะแยกแปลงกันอย่างชัดเจน เพราะว่าจะได้ เอ่อ แมลงก็จะไม่กระโดดไปถึงกัน แยกแปลงห่างกันชัดเจน แล้วก็มอคคาร่าเนี่ยต้นทุนสูง ก็ถามเขาเครื่องปลูกก็ไม่ได้ใช้ จะใช้ต้นทุนอะไร ค่าพันธุ์ค่ะ พันธุ์แพงมาก เห็นเขาบอกว่าต้นละ ยี่สิบห้า บาท แล้วมอคคาร่ามันก็จะปลูกคล้ายๆแบบเนี้ย ทีอย่างเงี้ย ไร่นึงนี่ใช้เงินมากเลยนะ แล้วมอคคาร่าเนี่ย กว่าจะตัดดอกได้ต้องใช้เวลานานหลายเดือนเลยนะ ปลูกแล้วไม่ใช่ว่าจะได้ดอกเร็วเหมือน เหมือนหวายนะ เขาจะดอกช้ามาก แต่มอคคาร่าเนี่ยราคาเขาจะยืนพื้น อยู่ตลอดเวลา ไม้ตลาดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณโลละ หกสิบเจ็ดสิบ ยืนพื้นไม่มีต่ำกว่านี้ ราคาดีนะคะ แต่ว่าการเลี้ยงดูก็แตกต่าง มอคคาร่าเนี่ยจะต้องรดน้ำบ่อย เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องปลูก ให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยอ่อนๆ ให้ปุ๋ยหนักแบบบ่อ พันหวายก็ไม่ได้นะคะ แล้วตอนนี้นะ ก็บ้านเพื่อนก็จะปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งคือพันธุ์แอนนานะคะ แอนนาเนี่ยช่วงนี้นะคะ ออกดอกดกมาก แล้วราคาก็แพง แอนนานี่ก็จะเป็นพันธุ์สีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็เลี้ยงยากยิ่งกว่าบอม แล้วก็เลี้ยงยากยิ่งกว่าไม้ขาวอีกนะคะ เพื่อนบอกว่าอันนี้ไปศึกษามาแล้ว <laughs> อยากจะปลูกเหมือนกัน เขาจะต่อยอดเยอะ แล้วก็ต้องจับผูกทุกต้น แล้วก็ปุ๋ยเนี่ย ต้องน้อยกว่าสามโลอีกนะ ต้องน้อยกว่าสามโลนะ น้อยกว่า น้อยกว่าไม้ขาวอีกนะคะ ซึ่งที่ไม้ขาวเนี่ย เขาจะน้อยกว่า ต้องไม่เกินสามโลนะ ไม้ขาว แต่แอนนาเนี่ยต้องน้อยกว่าสามโลอีก ใส่ปุ๋ยเยอะไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตอนหน้าฝนจะเน่า ไอ้ที่ไม่ใส่เยอะเนี่ย ใส่เยอะได้ ทุกอย่างใส่เยอะได้หมด แต่เวลาหน้าฝน ฝนตกหนักๆ ต้นจะเน่า เน่า เน่าแบบว่าเราแทบจะไม่เหลือต้นเลยอะนะคะ ยิ่งปีหลังๆก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงต้นไม้อะเราต้องรู้จริตของเขานะคะ แต่ละพันธุ์น่ะ การฝึก การดูแลรักษา การให้ปุ๋ย การบำรุงไม่เหมือนกันนะคะ แล้วต้นทุนก็แพง อย่างเป็นไม้ของเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องเสียค่าต้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย ค่าต้นนี่เยอะเลยนะ เฉพาะค่าจ้างที่เราผ่าปลูกนะคะ ก็หลายตังค์แล้วอะ แต่ต้นไม้ของเรานะคะ แต่ว่าถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย ค่าต้นก็จะแพง อย่าง เพื่อนเนี่ยแนะนำเลย แถวบ้านเขาเนี่ยเขาขายต้นละสามบาทนะ ผ่าเรียบร้อย แล้วประกันความงอกนะ สามบาทเนี่ย คือเราได้ต้นหนึ่งต้นในราคาสามบาท แล้วดูสิคะ แปลงหนึ่งเนี่ยเราใช้กี่ต้น แปลงหนึ่งใช้เป็นแสนนะคะ ไม่ใช่ต้นสองต้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนพันธุ์เนี่ยมันก็เป็นการที่เรายุ่งยากหลายอย่าง เราต้องศึกษาว่าต้นไม้เนี่ยต้องบำรุงดูแลอย่างไร รักษาอย่างไร ฉีดยาเยอะไหม ใส่ปุ๋ยเยอะไหมนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เงินทุน ต้องใช้ทุนเยอะมาก ถึงมอคคาร่าจะไม่ต้องดูแลรักษาอะไรให้ยุ่งยาก ใส่ปุ๋ยก็น้อย ลดแต่รดน้ำบ่อย แล้วก็ฉีดยาน้อย ราคาก็แพง แต่ต้นทุนของเขาคือ อ่า ต้นพันธุ์แพงมากนะคะ แล้วคิดดูต้นละ ยี่สิบห้า บาท ทั้งสวนนี่ใช้กี่แสนต้นนะคะ ถ้าเราเปลี่ยน แล้วถ้าเราปลูกมอคคาร่าก็ควรปลูกมอคคาร่าทั้งแปลง ปลูกรวมกับหวาย หวายจะฉีดยาบ่อย พอเราฉีดยาต้นไม้อยู่แปลงเดียวกัน แมลงก็จะไปรุมตรงที่ไม่ฉีดยา เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกมอคคาร่ากับหวายปนกัน เราต้องฉีดยาให้เหมือนหวาย แต่ถ้าเราจะลดปริมาณการฉีดยามอคคาร่าเราต้องแยกแปลงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากกันนะคะ วันนี้วันสิ้นปีคนงานหยุดนะคะ หยุด หยุดสองวันนะคะ เป็นวันที่เขาต้องพักผ่อน งานที่มีเราก็ต้องทำ เอ่อ ช่วงนี้เราต้องรดน้ำทุกวัน แล้ววันนี้ก็มีออเดอร์นะคะ ออเดอร์ไม้ ถึงจะเป็นวันหยุดเขาสั่งมาเราก็ต้องรับนะคะ เราจะไม่ปฏิเสธเงิน แต่เจ้านี้เป็นเจ้าเล็กๆนะคะ เจ้าใหญ่เราให้พักไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตรุษจีนเราไม่มีนะคะ แล้วในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกชมทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาสิ่งที่ต้องการทุกอย่างค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ